กินตามตังกรูสวัสดีครับทริปปิดท้ายเชียงใหม่นะ เดี๋ยวบ่ายๆก็เดินทางกลับนะครับเนี่ยเฮือนม่วนใจ๋นะครับ ร้านอาหารไทยล้านนานะ บรรยากาศในร้านน่านั่งนะครับ วันนี้5 โมงเช้านะ แขกเริ่มทยอยเดินทางมานะครับ ขอโทษที่พูดผิด ร้านจะปิดวันพุธนะครับเนี่ย บรรยากาศในร้านร่มรื่นมีทั้งโซนข้างนอกและมีโซนห้องแอร์นะครับ มีเพลงสไตล์เมืองเหนือให้ฟังนะครับ ห้องน้ำอยู่ในบ้าน บรรยากาศครับ ของกินของฝากก็มีนะครับ วันนี้ข้างในร้านที่จะเปิดห้องแอร์นะ สะอาดเป็นสัดส่วนนะครับ เหมาะกับการเลี้ยงสังสรรค์นะครับ ครอบครัว ออกรายการก็เยอะเชฟกระทะเหล็กนะครับ จัดไป
หมูสั่งเลย
กินตามตังกรูนะครับ
มาแย้วมาแย้ว
เหนียวหนูหน่อย
ทอดน้ำปลา
ได้คิดเราติดวันละคิดปะเนี่ย
อ่องปู
ปูอ่องนะคะ
ปูอ่อง
ครั้งแรกของเราเดี๋ยวจะลองกิน
ปูก็
ไม่เคยกิน
แต่ต้องกิน
ต้องกินต้องลอง มาแล้วมาแล้ว
เอาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเลย
ไข่เจียว อะไรวะ
ไข่มดแดง
ไข่เจียว ใส่ไข่มดแดง
นี่โอ้ต้องมากินถึงเชียงใหม่ให้ได้กินไข่มดแดง
โอ้น่ากินมาก
เห็นไหม
อันนี้คือลาบอะไรนะ
ลาบปลา อันนี้
ยำ
ซุปบักมี่ป่ะ
ไม่ใช่
ขนุนน่ะ
ยำมะเขือยาว
เอาเหรอ
ไข่ต้ม
ทำอร่อยนะ
น่ากินมาก แต่อันเนี้ยหมดไปแล้วจานหนึ่งแสดงว่าอร่อย ยังไม่ได้ลอง
เอาข้าวเหนียวเพิ่ม
อันนี้เอาไปเลย
นี่
ผักหวาน
ไข่มดแดง
ใช่ อันนี้คือผัดวุ้นเส้นเห็ด
เห็ดถอบใช่ไหม
ใช่เห็ดเผาะ
วุ้นเส้นอยู่ไหนวุ้นเส้นอยู่นี่
เดี๋ยวนะเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะก็ได้ถอบก็ได้
แต่ที่รู้ว่าอร่อยนะคะ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างนะคะเฮือนม่วนใจ๋
แล้วก็ไปนึ่ง
signature เนาะ
ได้
ข้าวกันกิน
โอ้ยอย่าพูดเลยข้าวเงี้ยวเหรอเอาพูดเลยสนุกสนุกนะคะ ข้าวก้านกิน หรือข้าวเงี้ยวเนาะที่ว่าเอาข้าวไปผัดกับเลือด อร่อยมากร้านเนี้ย
นี่
ไม่เหม็นด้วย
แม่บอกอันเนี้ยสุดๆอ่ะ
อร่อยมาก ๆ เลย
ยำมะเขือ
ยำมะเขือยาว
อร่อย
อร่อยสุด
แม่ก็บอกว่าไม่เคย
ๆเมนูนะคะ ที่ร้านก็จะมี
แม่
หลากหลายมากมาย
มันจะเกี่ยวคอเรา
เราสิไม่มีแล้วค่ะ
กินตามตังกรูนะครับ ก็ขอปิดทริปเชียงใหม่นะครับ ด้วยอาหารหลากหลายนะ อร่อยอร่อยยั่วๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราสองคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรา กินตามตังกรู ไม่มีรู้กิน ขอเพื่อก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ